มีไลน์แกน่ะ
ไม่ใช่เบอร์ตัวนั้นแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนมาสี่ห้าเบอร์แล้ว ยังเก่าเป็นยังเก่า
ก็ยังตามไม่เลิกอีกเหรอ
เออ ก็มันชื่อพี่อยู่ เหมือนเดิมไง พรุ่งนี้ใส่มือจับก็จบ
นี่พี่สิริคนเดียวจบเสร็จไหม
พรุ่งนี้เข้ามาไหม
ไม่ได้เข้าแล้วค่ะ โกตะวันหมดแล้ว
เดี๋ยวมันเห็นเราเข้ามาเดี๋ยวมันนั่นอีกเนาะ เอาไว้ทำข้างบนขึ้นมา
ใช่ เออ
เรื่องข้างบนก่อน เดี๋ยวคุย กับแก
ถ้าสมมติถ้าช่างก่อสร้างไม่มีแล้วอะแสดงว่าไม่เข้านะนี่ช่างก่อสร้างเยอะเลยก็เลยเข้า ตะวันโนนะ
อืม
คนเยอะเห็นคนเยอะไม่ได้ ใช่หรือไม่นี่เลย
หืม
ไหนนี่ก็หลังถึงเขาไม่เย่เลย กี่ห้องเลย
หืม
เรียนนั้นกี่วัน คุณเรียนหลังเลย
พรุ่งนี้ใส่มือจับแล้ว จบ
พี่สิริคนเดียวเสร็จอยู่ไม่ใช่เหรอ
จบจบ ต้องให้มันจบอะเพื่อใส่มือจับไปเฉย ใส่มือจับกับไอ้ใส่กิ๊บลิ้นชัก เอาซิงค์มาวางเอาเตามาวางให้แกดู วันนี้ก็เอาซิงค์กับ เตามาวาง